บังคับจะต้องเอามาส่งนะอย่างนั้นอย่าง
อ่าไม่ไม่ไม่มี
เวลาประชุมประจำเดือนเนี้ยเท่าที่หนูสังเกตเพราะหนูมาประชุมทุกวันทุก
เออ
เดือนนะคะ
คนทำงานที่นี่
แกก็จะเกรงใจ แกบอกว่าทุกคนมีงานเนาะแกก็จะ
เออ เออจะพูดแกจะพูดบ่อยนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกรงใจเนี่ย
แกแกจะเป็นคน
พูดบ่อย
เกรงใจอสม
ใช่
งานอะไรที่แกทำเองได้แกก็จะทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าจะเกรงใจอสมมาก
ใช่ใช่
ใจบางทียังทำงาน
จะใช้งานแต่ละอย่างแกยังคิดแล้วคิดอีกแกบอกจะได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องโครงการอะไรต่างๆบางทีเขาก็พิมพ์พิมพ์แล้วก็ให้ให้อสม
อ่า เขาเกรงใจ
แต่ละหมู่
เออเออตอนนี้ตัดอ้อยกันเนาะอะไรเนาะเขาจะว่าแบบนี้
แต่ให้เสนอแต่ละหมู่เสนอว่าจะเอางบอะไรอย่างนี้เขาก็ทำโครงการให้
จะ ขอความเป็นธรรมให้หัวหน้า
ใช่
ใช่ไหม
บอกว่า
ไม่ผิด
ก็คือหัวหน้าหนึ่งพูดก็ไม่
พูดน้อย
พูดพูดน้อยพูดจาดีด้วยใช่ไหมให้กำลังใจ
บางทีคนในรอยไม่พอใจแค่คนเดียวก็ทำเสียหมดนี่มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไปเชื่องั้นก็ดูง่ายที่ว่าอสมลองดันมีแค่คนเดียวแล้วแถมชื่อเขาบอกเขายังไม่รู้เงี้ยเออใครก็เอาไปเขียนนั่นได้งี้คนเขาก็เสียนั่นหมดเลยนะ
ถ้าถ้าถ้าเกิดเรื่องอย่างนี้บ่อยๆทำให้เจ้าหน้าที่เสียกำลังใจ
ใช่ใช่เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไม่อยากมี
ยิ่งหมอมีน้อยอยู่นะโอ้โหบอกอะเหลือเวลานี้
ตอนนี้งานหนัก
หัวหน้าคนแล้วมีพ่อยไม้แค่มันน้อยเนาะ
รักษาอยู่แค่สองคนเนี้ยแกก็สลับเวรกันเนี้ย
หัวยิ่งฟูใครงอกใหญ่เลยหัวหน้า
แทนต่อไปข้อห้านะคะค่าตอบแทนตั้งแต่ตุลาถึงธันวาเนี่ยทุกปีเลยมีสามเดือนจ่ายสองเดือน
ไม่มีไม่มี
ก็ได้พันก็ได้
ก็สามเดือนก็จ่าย
เป็นเป็นช่วงเดือนแล้วไอ้เดือนนี้แล้วก็แบบมันหมด
มีเดือนนี้
ประมาณนี้ยังไม่ได้
มีงบประมาณมาได้
มันจะเป็นในนั้นก็พอดีถ้าประชุมวันที่เจ็ดบางทีเงินยังไม่เข้าก็ที่แปดได้ก็เซ็นรับทุกเดือนนะ
ตกเบิกครับหัวหน้าตกเบิกก็
อันนั้นเป็นทุกปี
เพราะที่นั้น
แต่ว่าเขาให้ครบถูกไหมคะ
ครบครับ
เออคือที่จริงนะตรรกะง่ายๆก็คือใครจะไปเอาเงินเป็นเดือนนะ
ใช่
เท่าไหร่เนี่ยลองคูณหกร้อยได้
เจ็ดหมื่นเนาะ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ไม่มีใครกล้า
มีใครกล้า
แต่แต่ขอเพิ่มเติมข้อมูลเนาะไอ้ไอ้เงินค่าตอบแทนอสมเนี่ยทุกปีตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวานะ
อ่า
ประมาณสามเดือนน่ะ
ใช่ค่ะ
จะได้ประมาณวันที่ยี่สิบห้าของธันวาหรือต้นมกรา
ใช่
ที่ว่ายังปีใหม่ใช่ไหม
ถ้าได้ยี่ห้ามันก็จะมันก็จะออกบางทีมันก็ออกก่อนเนาะ
ปีที่แล้วเนี่ยให้วันที่ยี่สิบห้าโอนมาวันที่ยี่สิบห้าธันวาเพราะสามเดือนนี่ตีไปเลยสามเดือนไม่ได้ครับ
จะพันแปดแล้วไปจ่ายวันประชุมเดือนต่อไป
ได้พันแปดสามเดือน
อันนี้นี่เจ้าของเจ้าของเงิน
เจ้าของเงิน
เจ้าของเงินบอกแล้วนะว่าหัวหน้าเขาไม่ได้มุบมิบไปไหนโน่นต้องไปว่ากระทรวงการคลังโน่นนะเขาไม่ส่ง
เขาคน